สอนวาดการ์ตูนกวาง by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย ร่างรูปวงกลมขึ้นมาก่อนค่ะ เป็นหัวกวาง แล้วก็ลำตัวลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนเป่าลูกโป่งออกมา แล้วก็ขาหลัง เป็นคู่กันแบบนี้ค่ะ ขาหน้าเขียนออกมาลักษณะนี้นะคะ ก็อีกข้างจะงอ ประมาณนี้ จากนั้นใส่หูค่ะ ทั้งสองข้าง จากนั้นขีดลงมาเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็อาจจะมีตรงปาก ตาค่ะ แต่ถ้าแปลกๆเราลบออกดีกว่า เอาเป็นว่าขีดมาแค่เป็น สามเหลี่ยม แล้วก็ใส่จมูกตรงนี้เลย โอเค ประมาณนี้จะน่าจะดีกว่านะคะ จากนั้นวาดเขาขึ้นไปค่ะ โอเค แล้วก็จะมีจุดๆสีขนที่เป็นกลมๆ แล้วก็หางค่ะ ลักษณะเท้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ท้องขีดไปถึงคอ คร่าวๆเติมแก้มค่ะ จากนั้นตัดเส้นด้วยปากกาดำหรือปากกามีอ่าปากกาหมึกซึมนะคะ ประมาณนี้เลย วาดเขาทั้งสองข้าง วาดหัว ใบหู โอเค จากนั้นน่าจะแหลมนิดนึงตรงคางนะคะ จะมีแก้มแล้วก็ ขีดเส้นตรงนี้มาวาดจมูก ดวงตาค่ะ ปาก แก้ม ลำตัว โอเค ขาประมาณนี้นะคะ ระบายสีตรงกีบเท้าด้วยนะคะ แบบนี้เลย ลากเส้นส่วนแบ่งท้อง ขาหน้า อีกข้างที่งอปรับองศาโอเคค่ะ ประมาณนี้ใส่จุดๆอ่ะที่เป็นแบ่งสีขนที่ลำตัวด้วยนะคะ แล้วก็หาง ประมาณนี้ค่ะ ลบทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเจ้ากวางน้อยของเราสำหรับใครที่ฝึกวาดบ่อยๆ ก็ให้ฝึกบ่อยๆเลยนะคะ จะวาดเก่งขึ้นค่ะ อยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรนั้น คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ